เปิดคลิปวิภาวีศรีทองถึงไทยแล้ว บุคคลสำคัญผู้นี้ไปรับด้วยตัวเอง อยู่ทุกช่วงเวลาจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ วิภาวีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีว่า ต่อจากนี้ฉันต้องเข้าร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆนักกีฬาทีมชาติไทยอีกครั้ง เป้าหมายของฉันคือการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีส ฉันไม่คิดว่าฉันจะมีเวลาว่างไปท่องเที่ยว และถ้ามีของขวัญสักชิ้นที่ฉันอยากจะซื้อให้กับตัวเอง ฉันจะซื้อรถยนต์ยี่ห้อฮุนไดค่ะ เป้าหมายแรกของการเป็นนักกีฬาก็คือการลงเล่นวอลเลย์บอลอย่างมีความสุข การเล่นวอลเลย์บอลด้วยความสุขนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ต้องรักษาสภาพร่างกายของคุณไว้ให้ดี เพื่อที่จะได้เล่นวอลเลย์บอลต่อไปอีกยาวนาน สุดท้ายนี้มันเป็นความฝันหลักอย่างหนึ่งของนักกีฬาวอลเลย์บอล นั่นก็คืออยากจะไปโอลิมปิกอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งค่ะ และแล้วนะคะก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ เมื่อวิภาวีได้เดินทางกลับมาไทยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วค่ะ ซึ่งณช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ยังไม่มีภาพหรือคลิปปล่อยออกมาค่ะ แต่วันนี้นะคะ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วิภาวีนะคะ ได้เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีบุคคลสำคัญนะคะ ที่ไปรับวิภาวีศรีทองด้วยตัวเอง ซึ่งคุณหมอนะคะ เป็นหมอประจำทีมวอลเลย์บอลค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครได้ติดตามวิภาวีศรีทองนะคะ ก็จะพบว่าคุณหมอนะคะ อยู่ทุกช่วงเวลาทุกช่วงชีวิตของวิภาวีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นยามทุกข์หรือว่ายามสุขค่ะ แม้แต่ช่วงเวลาที่วิภาวีนะคะ ได้สูญเสียคุณพ่อไปค่ะ คุณหมอนะคะ ก็ได้เข้าไปร่วมงาน อีกทั้งยังได้เดินทางไปส่งวิภาวีกลับเกาหลีอีกด้วย และก็ไม่พลาดนะคะ ที่วิภาวีเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อเข้าแคมป์ร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยนั้น คุณหมอก็ไม่พลาดที่จะไปรับวิภาวีด้วยตัวเอง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ และแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนนะคะ ต่างเฝ้ารอคอยว่า เอ๊ะ วิภาวีนั้นจะมาไทยกับใครกันนะ แต่จากคลิปที่เห็นแล้วนะคะ เหมือนวิภาวีจะเดินทางกลับมาเพียงคนเดียวค่ะ และยังมีแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ แซววิภาวีอีกด้วยว่า ใส่ชุดฮู้ดขนาดนี้ร้อนบ้างไหมเนี่ย ก็เกาหลีมันหนาวนะคะ แต่ว่าพอมาประเทศไทยแล้ว ก็เชื่อได้ว่าวิภาวีน่าจะปรับตัวหรือปรับสภาพอากาศไม่ทันแน่ๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลเห็นคลิปนี้นะคะ ต่างก็ใจฟูค่ะ เพราะว่าอยากจะเห็นวิภาวีค่ะ เข้าแคมป์ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆแล้ว เพราะตอนนี้นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเพียวอัชราพร บิมพิมพิชยา ทัดดาวนะคะ ที่ตามมาสมทบทีหลัง ก็ได้เข้าแคมป์ร่วมฝึกกับเพื่อนๆแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่แอดเห็นคลิปนะคะ แอดก็ประทับใจในคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพราะว่าหลายๆคนค่ะ ก็เป็นห่วงวิภาวีกันนะคะ เพราะว่าน่าจะหายไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เพราะว่าตั้งแต่วิภาวีนะคะ จะเดินทางกลับประเทศไทยก็ยังไม่เห็นภาพหรือคลิปปล่อยออกมา ซึ่งวันนี้นะคะ แอดจะพาทุกคนค่ะไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลกันบ้างดีกว่าว่ามีความรู้สึกอย่างไร หลังเห็นคลิปดังกล่าวที่วิภาวีถึงประเทศไทยแล้ว แค่เห็นคลิปก็ดีใจแล้ว กลับสู่ประเทศไทยเราแล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้าน คุณหมอไปรับค่อยหมดห่วงหน่อย นึกว่าหลงทางเป็นลมแดดไปแล้ว คุณพ่อไปรับลูกสาวกลับบ้านค่ะ ดีใจแอบส่องรอรับมาหลายวันแล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ กำลังจะประกาศตามหาคนหายเลยค่ะ ในที่สุดยินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูก พกแชมป์ฝากคนไทยด้วยแบบดับเบิลแชมป์ เก่งมากเด็กน้อย เงียบไปเกือบสองวัน ตามหากันทั่ว ติ๊กต็อก เลยทีเดียว สบายใจได้เห็นหน้าเจ้าเด็กมีคุณหมอไปรับนี่เอง ยินดีต้อนรับคนเก่งกลับบ้าน ขอให้น้องสู้ๆต่อ และขอให้คนเก่งได้ไปโอลิมปิกจ้า คิดถึงยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้า เย้ พี่สองกลับมาแล้ว วันนี้นอนหลับแล้วค่ะ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดี ลูกสาวคงกลัวโรงพักจะพัง เพราะแม่ๆจะไปแจ้งความแล้วเลยต้องรีบมารายงานตัว คลิปนี้ที่รอคอย ยินดีต้อนรับกลับบ้านเรานะคะ Welcome Home ดีใจจัง กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับนะเจ้าสอง ยินดีต้อนรับ เจอคลิปแล้วดีใจจัง และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนนะคะ ต่างดีใจแล้วก็สบายใจแล้วค่ะที่เห็นวิภาวีกลับถึงประเทศไทยแล้ว จากนี้นะคะก็เดี๋ยวมารอลุ้นโมเมนต์น่ารักน่ารักในระหว่างที่วิภาวีไปเจอกับเพื่อนๆแล้วก็ร่วมฝึกซ้อมกันในแคมป์นะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาของเรากันทุกคนด้วยนะคะ เพื่อสู้ศึก vnl ต่อไปค่ะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ แอดขอแปะภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณหมอที่อยู่ทุกช่วงเวลาในชีวิตของวิภาวีจริงๆ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ